Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
เฮ้ยแกวิชาสารสนเทศอ่ะอาจารย์ให้ทำอะไรเหรอมีใครจำได้ไหม
จำไม่ได้เออเราจำไม่ได้อ่ะทำอะไรอ่ะ
จำไม่ได้อ่ะเรื่องอะไรอ่ะ
คิดสิ
เออมีใครได้จดอะไรไว้ไหม
มันเรื่องอะไรเหรอแก
โอ้ย
จำไม่ได้อ่ะ
อ๋อ เราจำได้แล้ว มันเป็นเรื่องหนังสืออ้างอิง
อ๋อหนังสืออ้างอิง
หนังสืออ้างอิง
และหนังสืออ้างอิงน่ะมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างหรอ
นั่นสิความหมายของหนังสืออ้างอิงมีอะไรบ้างอ่ะ
ลักษณะของหนังสืออ้างอิงอ่ะมันมีอะไรบ้าง
อืม
แล้วประเภทล่ะ
วิธีการใช้อ่ะเราจะเอาไปใช้ยังไงหรอ
เออนั่นดิ
เราจะทำยังไงดีวะ งั้นเราแบ่งกันไปหากันดีไหม
เออโอเคนะ
เออ มันก็ดีนะ
ใช่ใช่
โอเค ไปกันเลย
แก
อะไรเหรอ
แกน่ะพอจะรู้เรื่องความหมายของหนังสืออ้างอิงไหม
อ๋อหนังสืออ้างอิงเหรออืมเพิ่งอ่านจบพอดีเลย
อืม พอดีว่าเมื่อกี้น่ะเขาเข้าไปอ่านมาแล้วที่นี่น่ะเขาไม่รู้ไม่รู้เรื่อง ก็อยากจะให้แกน่ะอธิบายให้เขาฟัง
ได้ได้เพราะเพิ่งอ่านจบพอดีเลยเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะ
ค่ะ
หนังสืออ้างอิง หมายถึง หนังสือที่นำเสนอข้อเท็จจริง ซึ่งรวบรวมโดยผู้ทรงคุณวุฒิ หรือผู้เชี่ยวชาญในเนื้อหาหรือหัวข้อนั้น ๆ มีการเรียบเรียงเนื้อหาให้ค้นคว้าได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว และเป็นที่ยอมรับกันจนใช้อ้างอิงได้ จัดทำขึ้นเพื่อใช้ค้นหาคำตอบเฉพาะหัวข้อ ไม่จำเป็นต้องอ่านตลอดทั้งเล่ม หนังสืออ้างอิงจึงเป็นกลุ่มหนังสือที่มีลักษณะรูปเล่มแตกต่างจากหนังสือทั่วไป คือรูปเล่มมักหนามากกว่าปกติ จึงมีหลายเล่มจบ หายากและราคาแพง ดังนั้นห้องสมุดจึงมักแยกไว้ต่างหาก โดยมีสัญลักษณ์พิเศษเหนือเลขเรียกหนังสือว่า ตัว อ อ่าง สำหรับหนังสืออ้างอิงภาษาไทย และตัว อา สำหรับหนังสืออ้างอิงภาษาอังกฤษ
เออแกลักษณะของหนังสืออ้างอิงอะแกอ่านหรือยัง
หาแล้วหาแล้วนี่ไง
เออแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะมีอะไรบ้าง
อ๋อ ลักษณะของหนังสืออ้างอิงเนาะลักษณะของหนังสืออ้างอิงจะเป็นหนังสือที่จัดทำขึ้นพิเศษ
อืม
เพื่อใช้ในการค้นคว้าข้อเท็จจริง หรือสิ่งที่ถูกต้องเชื่อถือได้ มีลักษณะต่างๆในต่อไปนี้
อืม
ลักษณะของหนังสืออ้างอิง มีลักษณะต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้เขียนเรื่อง เป็นบุคคลหรือประกอบด้วยคณะบุคคลผู้ทรงคุณวุฒิ มีประสบการณ์ และมีความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาที่เขียน สอง มีวัตถุประสงค์ให้ผู้อ่านได้รับความรู้และข้อเท็จจริงที่ถูกต้องเชื่อถือได้ สาม มุ่งให้ความรู้ที่ชัดเจน กระทัดรัด และจบในตัวเอง สี่ มีการเรียบเรียงเนื้อเรื่องอย่างมีระเบียบเป็นระบบ เช่น เรียงตามลำดับอักษร เรียงตามหมวดหมู่ของสาขาวิชา เรียงตามลำดับเหตุการณ์ และเรียงตามสภาพภูมิศาสตร์เป็นต้น ห้า ผู้ใช้สามารถหาคำตอบที่ต้องการได้สะดวกและรวดเร็ว หก รวบรวมข้อมูล สถิติ และเรื่องราวต่างๆ อันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้ในการศึกษาค้นคว้าหาข้อเท็จจริงในหลายๆด้าน เช่น หนังสือรายปี เป็นต้น เจ็ด ให้ความรู้ครอบคลุมสาขาวิชาความรู้ต่างๆ อย่างกว้างขวาง เช่น สารานุกรม เป็นต้น แปด หนังสืออ้างอิงบางเล่มราคาแพง บางเล่มหาซื้อได้ยาก เก้า เป็นหนังสือที่ไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งเล่ม อ่านเฉพาะตอนที่ต้องการเท่านั้น
แกแกว่างอยู่หรือเปล่า ว่างมีอะไรหรือเปล่า คือเราจะถามว่าประเภทของหนังสืออ้างอิงอะมีกี่ประเภทหรอ
อ๋อ นี่ไงเรากำลังอ่านพอดีเลย มีเก้าประเภทนะ เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟัง มีดังนี้นะ
ประเภทของหนังสืออ้างอิง การแบ่งประเภทของหนังสืออ้างอิงสามารถแบ่งได้ในหลายลักษณะ เช่น การแบ่งประเภทตามลักษณะของการค้นหาคำตอบ และการแบ่งประเภทตามลักษณะของเนื้อหา เป็นต้น การแบ่งประเภทของหนังสือตามเนื้อหาของหนังสืออ้างอิง สามารถแบ่งออกเป็น เก้า ประเภท ดังนี้ หนึ่ง พจนานุกรม พจนานุกรมคือ หนังสืออ้างอิงที่เกี่ยวกับคำ เรียงลำดับตามอักษร ให้ความรู้ดังต่อไปนี้ คือ การสะกดคำที่ถูกต้อง ความหมายหรือคำจำกัดความของคำ การอ่านออกเสียง ชนิดของคำ ที่มาของคำ การใช้คำในความหมายต่างๆ ตัวอย่างการใช้คำในรูปประโยค คำที่มีความหมายคล้ายๆกัน คำที่มีความหมายตรงกันข้าม บางคำมีแผนที่ แผนภูมิ หรือภาพประกอบ พจนานุกรมแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่คือ หนึ่งจุดหนึ่ง พจนานุกรมภาษา คือ พจนานุกรมที่รวบรวมคำที่ใช้กันอยู่ในภาษาต่างๆ เช่น พจนานุกรมไทย พจนานุกรมภาษาอังกฤษ หรืออาจเป็นพจนานุกรมสองภาษา คือใช้คำศัพท์ของภาษาหนึ่ง และแปลความหมายเป็นอีกภาษาหนึ่ง หนึ่งจุดสอง พจนานุกรมเฉพาะวิชา คือพจนานุกรมที่รวบรวมคำศัพท์เฉพาะวิชาใดวิชาหนึ่งเท่านั้น เป็นคำศัพท์เทคนิค เช่น พจนานุกรมพุทธศาสนา จะมีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา พจนานุกรมศัพท์วิทยาศาสตร์ จะรวบรวมคำศัพท์เทคนิคทางด้านวิทยาศาสตร์เท่านั้น
สอง สารานุกรม เป็นหนังสือที่อธิบายเรื่องราวต่างๆ ในทุกสาขาวิชา เขียนโดยผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขาวิชา อาจเรียงลำดับอักษรหรือเป็นหมวดวิชา สารานุกรม เป็นแหล่งสำหรับหาความรู้เบื้องต้นในทุกเรื่องของทุกสาขาวิชา มีทั้งสำหรับเด็กใช้ภาษาง่ายๆ และสำหรับผู้ใหญ่ สารานุกรม แบ่งออกเป็นสองชนิด สองจุดหนึ่ง สารานุกรมทั่วไป ได้แก่ สารานุกรมที่รวมความรู้ทั่วๆไปในทุกสาขาวิชาไว้ในเล่มเดียวกัน สองจุดสอง สารานุกรมเฉพาะวิชา ได้แก่ สารานุกรมที่กล่าวถึงความรู้ในสาขาวิชาใดวิชาหนึ่ง โดยเฉพาะเช่น สารานุกรมวิทยาศาสตร์ เป็นต้น
สาม หนังสือรายปี คือหนังสือที่พิมพ์ออกเป็นรายปี โดยรวบรวมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบปีที่ผ่านมา รวบรวมทั้งข่าวเหตุการณ์และสถิติต่างๆ ที่น่าสนใจ เป็นการให้ข้อเท็จจริง โดยไม่มีการวิจารณ์ แบ่งเป็น สามจุดหนึ่ง หนังสือรายปีฉบับเพิ่มเติมจากสารานุกรม คือหนังสือรายปีที่ออกโดยบริษัทที่จัดทำสารานุกรม เพื่อเสริมวิชาความรู้ต่างๆ ให้สารานุกรมชุดนั้นทันสมัยอยู่เสมอ โดยสรุปเหตุการณ์หรือความก้าวหน้าในกิจการด้านต่างๆ ในรอบปีที่ผ่านมา สามจุดสอง สมพัฒสอน หนังสือรายปีที่รวบรวมเรื่องราวต่างๆ และสถิติที่น่าสนใจในรอบปี เป็นเรื่องสำคัญของโลก ของประเทศสำคัญนั้นๆ หรือบุคคลที่รู้จักกันทั่วไป อาจรวบรวมเรื่องราวและสถิติของปีก่อนๆไว้ด้วย เช่น การปกครอง การเมือง การพาณิชย์ สถิติพลเมือง มีดัชนีค้นเรื่องโดยละเอียด สามจุดสาม หนังสือสรุปผลงานประจำปีของหน่วยงานต่างๆของรัฐบาล โดยมีจุดมุ่งหมายที่สรุปผลงาน และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่แพร่หลาย สี่ สิ่งพิมพ์รัฐบาล เอกสารที่ทางราชการ คือหน่วยงานราชการจัดพิมพ์ขึ้นเพื่อเป็นหลักฐานเกี่ยวกับทางราชการ เพื่อแสดงผลงานที่ได้ปฏิบัติไปแล้ว เป็นการบันทึกความก้าวหน้าของหน่วยงานราชการนั้นๆ สี่จุดหนึ่ง รายงานบริหารงาน เป็นสิ่งพิมพ์ที่เสนอรายงานการบริหารที่ได้ปฏิบัติมา ในกรณีที่พิมพ์เผยแพร่ปีละครั้ง เรียกว่า รายงานประจำปี ปัจจุบันหน่วยงานของรัฐบาล รัฐวิสาหกิจ สถาบันและองค์การต่างๆ จัดพิมพ์และเผยแพร่สิ่งที่พิมพ์ประเภทรายงานการบริหารงาน โดยใช้ชื่อต่างๆ เช่น รายงานผลการปฏิบัติงานประจำปี รายงานประจำปี รายงานกิจกรรม สี่จุดสอง รายงานสถิติ เป็นข้อมูลสถิติต่างๆ ที่ได้รวบรวมไว้ จัดพิมพ์เผยแพร่ให้ประชาชนทราบกัน จัดพิมพ์มักออกเป็นช่วงระยะเวลาที่กำหนดหน่วยงานที่ผลิตสิ่งพิมพ์นี้มากที่สุดในประเทศไทย ได้แก่ สำนักงานสถิติแห่งชาติ สี่จุดสาม รายงานการค้นคว้าและวิจัย เป็นสิ่งพิมพ์ที่หน่วยงานหรือบุคคลดำเนินการค้นคว้าและวิจัยในเรื่องต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อเสนอต่อรัฐ ตัวอย่างเช่น รายงานการค้นคว้าและวิจัย สี่จุดสี่ ระเบียบ กฎข้อบังคับ และคู่มือต่างๆ เป็นสิ่งพิมพ์หรือหน่วยงานราชการและองค์การที่มีบุคคลมากๆ ต้องปฏิบัติงานร่วมกัน จึงจำเป็นต้องมีการจัดพิมพ์ระเบียบ กฎข้อบังคับ และคู่มือในการปฏิบัติงาน เพื่อให้การทำงานดำเนินไปแนวทางเดียวกัน ตัวอย่างเช่น ระเบียบ กฎข้อบังคับ และคู่มือต่างๆ สี่จุดห้า รายงานการประชุม เป็นข้อความที่บันทึกผลของการประชุม รวมทั้งคำปราศรัย การอภิปราย และข้อตกลงการประชุม ตัวอย่างเช่น รายงานการประชุม สี่จุดหก วารสาร เป็นหนังสือพิมพ์ที่หน่วยงานราชการจัดพิมพ์ขึ้น เพื่อให้สะดวกและทันต่อเหตุการณ์ก่อนพิมพ์ออกเป็นเล่ม ตัวอย่างเช่น วารสาร สี่จุดเจ็ด ราชกิจจานุเบกษา เป็นหนังสือองค์องค์ประกาศิตแผนกราชการกิจจานุเบกษา สำนักการเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เป็นผู้จัดทำออกทุกวันอังคาร ระหว่างสัปดาห์ ถ้ามีเรื่องราวด่วนก็จะออกเพิ่ม เป็นฉบับพิเศษ เน้นเนื้อหาแบ่งออกเป็นสองตอน หนึ่ง แผนกฎีกา ได้แก่กระทรวง พระราชบัญญัติ พระราชกฤษฎีกาต่างๆ สอง แผนกราชกิจจา ได้แก่ คำสั่ง แจ้งความ ของหน่วยงานราชการทุกแห่ง ห้า นามานุกรม เป็นหนังสือที่ให้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับชื่อบุคคลสถาบัน โดยจัดเรียงชื่อเหล่านี้ตามลำดับอักษร ถ้าเป็นบุคคลจะบอกตำบล ที่อยู่ ตำแหน่ง สถานที่ทำงาน ถ้าเป็นสถาบัน จะบอกที่ตั้ง วัตถุประสงค์ของหน่วยงาน หรือการแบ่งงานเป็นต้น หก อักขรานุกรมชีวประวัติ เป็นหนังสือที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับประวัติบุคคลสำคัญ เช่น ปีเกิด ปีตาย ภูมิลำเนาพื้นฐานการศึกษา ผลงานสำคัญ ตำแหน่งหน้าที่การงาน ส่วนมากจะลำดับตามอักษรชื่อของประวัติ ยกเว้นบางเล่มที่จะลำดับอย่างอื่นก็มีแจ้งไว้ในคำนำ
เจ็ด หนังสืออ้างอิงทางภูมิศาสตร์ คือหนังสือที่รวบรวมความรู้และรายละเอียดทางด้านภูมิศาสตร์ เช่นรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่ตั้งของทวีป ประเทศ เมือง แม่น้ำ ภูเขา ทะเล จำนวนประชากร ผลิตผล ภูมิประเทศแบ่งออกเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง อักขรานุกรมภูมิศาสตร์ เป็นหนังสือในลักษณะพจนานุกรมเรียงตามลำดับอักษร ให้ข้อเท็จจริงสั้นๆ เกี่ยวกับชื่อและสถานที่ต่างๆทางภูมิศาสตร์ เช่นชื่อแม่น้ำ ภูเขา เมือง ประเทศ ทวีป คำอ่าน สถานที่ตั้ง ระยะทาง ความลึกตื้นของทะเล จำนวนผลิตผลทางการเกษตร อุตสาหกรรม จำนวนประชากร สอง หนังสือนำเที่ยว เป็นหนังสือที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่นำเที่ยว ระยะทางประวัติสั้นๆ ที่พัก ค่าใช้จ่าย ร้านอาหาร ภาษา สกุลเงินตราที่ใช้ สาม หนังสือแผนที่ลูกโลก แบ่งเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง แมป เป็นแผนที่แผ่น โดยมากมีลักษณะเป็นพื้นผิวราบ แสดงถึงลักษณะของพื้นผิวโลก ทั้งที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติ และที่ปรุงแต่งขึ้น สอง แอตเลส เป็นหนังสือรวมแผนที่เป็นเล่ม อาจให้ข้อมูลทางภูมิศาสตร์เพิ่มเติม สาม โกลบ เป็นแผนที่ชนิดลูกโลก แปด บรรณานุกรม หนังสือบรรณานุกรมหมายถึง หนังสือที่รวบรวมชื่อหนังสือ สิ่งพิมพ์ทุกประเภทเข้าด้วยกัน โดยลำดับอักษรตัวแรกของชื่อผู้แต่ง ถ้าผู้แต่งเป็นชาวต่างประเทศ จัดลำดับตามอักษรตัวแรกของนามสกุล ที่จัดทำขึ้นอย่างมีระเบียบและพิมพ์ขึ้นในระยะเวลาหนึ่ง อาจเป็นรายเดือน รายปี อาจเป็นหนังสือที่รวบรวมรายชื่อหนังสือทั่วไปเฉพาะวิชาใดวิชาหนึ่ง หรือเฉพาะหนังสือของสถาบันใดสถาบันหนึ่ง บรรณานุกรมบางประเภท อาจจัดเรียงลำดับอักษรของหมวดวิชาก่อน แล้วจึงเรียงลำดับตามอักษรชื่อของผู้แต่งอีกทีหนึ่งก็ได้
เก้า ดัชนีวารสาร คือหนังสือที่รวบรวมรายชื่อบทความทางวิชาการ ที่ตีพิมพ์ไว้ในวารสารต่างๆ โดยบอกให้ทราบว่าบทความหรือเรื่องราวต่างๆที่ผู้อ่านต้องการอ่านอยู่ ในวารสารนั้นชื่ออะไร ฉบับ เดือนปีอะไร โดยมีรายละเอียดตามลำดับดังนี้ คือ ชื่อ และนามสกุลผู้แต่ง ชื่อเรื่อง ชื่อวารสาร ปีที่ หรือเล่มที่
ความ
ลบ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 อ่านหนังสืออะไรกันอยู่เนี่ย
อ่านหนังสือสารสนเทศ
อ่านเรื่องอะไรกันอ่ะ
อ๋อวิธีใช้หนังสืออ้างอิงอ่ะ
อ๋อ พอดีเลย เรากำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่พอดี ช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยได้ไหม
ได้สิได้สิ มาเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง นี่นะ
วิธีใช้หนังสืออ้างอิง ผู้ใช้หนังสืออ้างอิงจำเป็นต้องทราบวิธีการใช้หนังสืออ้างอิง เพื่อเป็นแนวทางในการที่จะค้นคว้าหาความรู้จากหนังสืออ้างอิงได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว แม้ว่าหนังสืออ้างอิงแต่ละเล่มจะมีวิธีการใช้ต่างกันในรายละเอียดปลีกย่อยบางประการ แต่ก็จะมีหลักการสำคัญๆ ที่เป็นแนวในการใช้ร่วมกันได้คือ หนึ่ง พิจารณาการเรียบเรียงลำดับเนื้อหาของหนังสืออ้างอิง หนึ่งจุดหนึ่ง หนังสืออ้างอิงบางเล่มจะเรียงลำดับเนื้อเรื่องตามสารบัญเหมือนหนังสือธรรมดาทั่วไป ผู้ใช้ควรใช้ประโยชน์จากสารบัญในการค้นเรื่อง
หนึ่งจุดสอง หนังสืออ้างอิงบางเล่ม จะเรียงลำดับเนื้อเรื่องตามพยัญชนะตัวแรกของคำศัพท์ หรือข้อความที่จะค้น ผู้ใช้ต้องมีความสามารถในการจดจำลำดับอักษร หนึ่งจุดสาม หนังสืออ้างอิงบางเล่ม เช่น หนังสือรายปี ที่เพิ่มเติมจากสารานุกรม หรือหนังสืออ้างอิงทางประวัติศาสตร์บางเรื่อง จะเรียงลำดับเนื้อเรื่องตามลำดับเหตุการณ์ก่อนหลัง หนึ่งจุดสี่ สารานุกรมบางชุด เช่น สารานุกรมโลกของเรา หรือสารานุกรมทั่วไปบางเรื่อง จะเรียงลำดับเนื้อเรื่องเป็นหมวดหมู่ก่อน เช่น หมวดหมู่กีฬา หมวดหมู่ดนตรี หมวดหมู่ศิลปะ แล้วจึงเรียงลำดับเนื้อเรื่องซึ่งอาจจะตามลำดับอักษร หรือตามลำดับเนื้อเรื่องก่อนหลังอีกทีหนึ่ง หนึ่งจุดห้า หนังสืออ้างอิงในวิชาภูมิศาสตร์บางเล่ม จะเรียงลำดับตามภูมิศาสตร์ เช่น ประเทศในยุโรป ประเทศในทวีปอเมริกาเหนือ หรือจังหวัดในภาคกลาง จังหวัดในภาคอีสาน เป็นต้น สอง เครื่องมือที่จะใช้ในการค้นหาข้อความ ผู้จัดทำหนังสืออ้างอิงที่มีความประณีต จะพยายามจัดทำเครื่องมือช่วยค้นคำ เพื่อให้ผู้ใช้ได้ข้อความที่ต้องการรวดเร็วขึ้น เครื่องมือค้นอาจมีลักษณะดังนี้ คือ สองจุดหนึ่ง อักษรนำเล่ม อักษรนำเล่มจะอยู่ที่สันหนังสือ แต่ละเล่มส่วนมากจะเป็นหนังสือชุด เช่น สารานุกรมต่างๆ ที่มีเนื้อเรื่องเรียงตามลำดับพยัญชนะหลายเล่มจบ อักษรนำเล่มนี้จะทำให้ผู้ค้นหาหนังสือที่ต้องการได้รวดเร็วขึ้น สองจุดสอง ดัชนีริมหน้ากระดาษ ดัชนีริมหน้ากระดาษจะมีอยู่ในหนังสืออ้างอิงบางเล่มที่มีขนาดใหญ่หรือความหนาพิเศษ บางครั้งจะมีลักษณะเป็นกระดาษยื่นออกมาจากตัวเล่ม และพิมพ์ตัวอักษรริมหน้ากระดาษไว้ บางครั้งจะมีลักษณะที่ขอบกระดาษด้านขวาแหว่งเว้าลงไป และพิมพ์ตัวอักษรสำหรับแนะคำที่จะช่วยให้ค้นได้รวดเร็ว
อักษรแนะ อักษรแนะจะอยู่ที่มุมต่างๆของหนังสือ อาจเป็นมุมล่าง มุมบน มุมซ้าย หรือมุมขวามือก็ได้ บางครั้งอาจมีลักษณะเป็นตัวอักษรนำคำต่อไป หรือเป็นคำนำแสดงคำศัพท์ต่อไป หรือคำขึ้นต้นกับคำสุดท้ายของแต่ละหน้าก็ได้ ส่วนโยง คือ ส่วนที่แนะนำให้ผู้ใช้ค้นคว้าเพิ่มเติมจากส่วนอื่นๆของหนังสือเล่มนั้นหรือหนังสือชุดนั้น ดัชนี หนังสืออ้างอิงที่เรียงลำดับเนื้อเรื่องตามสารบัญนี้ ส่วนมากจะมีส่วนของหนังสือที่เป็นดัชนี ค้นเรื่อง แสดงเรื่อง และหน้าของหนังสืออยู่ท้ายเล่มของหนังสือแต่ละเล่ม หรือสำหรับหนังสือชุด อาจจะเป็นเล่มดัชนีโดยเฉพาะเล่มสุดท้ายของชุดนั้น ๆ ก็ได้
ประโยชน์ของหนังสืออ้างอิง หนึ่ง ใช้เป็นแหล่งอ้างอิงที่เชื่อถือได้ เนื่องจากเป็นหนังสือที่เขียนโดยผู้ทรงคุณวุฒิเฉพาะสาขาวิชา สอง ใช้ค้นหาสารสนเทศที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีการเรียงเนื้อหาอย่างเป็นระบบ เช่น เรียงตามลำดับอักษร หรือเรียงตามลำดับหมวดหมู่ สาม ใช้ค้นหาสารสนเทศได้ทุกสาขาวิชา เนื่องจากเป็นหนังสือที่มีเนื้อหาครอบคลุม กว้างขวางทุกสาขาวิชา สี่ ช่วยชี้แนะแหล่งสารสนเทศอื่น ๆ ได้อีก ทำให้ผู้ใช้สามารถค้นคว้าสารสนเทศได้อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้น เช่น บรรณานุกรม และหนังสือดัชนี
Okay, Coconut Man, Moonhead, and P. You ready? Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sale comes first and the truth comes second.